เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก เจ้าคิดจะทำถึงขั้นนั้นเลยหรือ หากพวกนั้นนำศพไปชันสูตรเล่า พวกนั้นน่าจะต้องทำให้แน่ใจว่าหลงเหิงตายแน่ หากมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริง แล้วจะทำอย่างไร เรื่องศพที่ใช้ชันสูตรข้าได้หาไว้แล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอให้พวกท่านหมอเตรียมใบหน้าปลอมให้อีกสักหน่อย เออ เจ้าจะถามเรื่องศพงั้นหรือ เป็นร่างของนักโทษประหาร เขาเต็มใจขายร่างให้ หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเจ้า ชายแดนจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ ซ่งเจียวเย่ถอนใจ หลงเหิงหัวเราะร่า ข้าเฝ้ารักษาชายแดนมานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องพักเสียที การที่หลงเหิงคิดแผนนี้ขึ้นมา เพราะเขาตระหนักดีว่าคงไม่มีศัตรูคนไหนกล้าเคลื่อนไหวจนกว่าเขาจะตายไปเสียก่อน เมื่อไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจใช้แผนนี้ ซ่งเจียวเย่เห็นท่าทางสหาย ก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่มีวันเปลี่ยนใจ แต่เขาก็จำต้องเตือน มันจะไม่ใช่เรื่องง่าย หากเจ้าต้องการฟื้นคืนชีพ พวกนั้นจะต้องพยายามยับยั้ง ฮึ ข้ารู้อยู่แล้ว แต่เมื่อถึงเวลานั้น ข้าก็จะอพยพครอบครัวไปเมืองหนิง ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่นั่น ห่างไกลจากความสับสนวุ่นวาย และการหลอกลวง เมืองหนิง ทว่าเจ้าทั้งสอง ซ่งเจียวเย่กำลังจะบอกว่าไปเซียงซิ่วดูไม่เหมาะกับอากาศที่นั่น แต่หลงเหิงรีบแย้งขึ้นมา ข้าแน่ใจว่าชายาของข้าก็รักเมืองหนิงและวิถีชีวิตที่นั่นมาก เจ้าค่ะ มาถึงจุดนี้ถึงอย่างไร นางก็จะติดตามหลงเหิง ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเมืองนั้นก็ตาม ซ่งเจียวเย่อดคิดไม่ได้ว่าหลงเหิงบังคับให้ไปเซียงซิ่วต้องไปอยู่ในสถานที่ที่นางไม่ชอบ แต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้ดีว่าคงไม่มีชายคนไหนเหมาะกับไปเซียงซิ่วมากไปกว่าหลงเหิงอีกแล้ว เพราะหลงเหิงนั้นไม่มีอนุ ไม่มีแม้แต่ผู้หญิงจะอุ่นเตียงให้ ทั้งสองต่างจริงใจและมั่นคงต่อกัน เรื่องนี้ซ่งเจียวเย่แย่กว่าหลงเหิงมาก เพราะเขามีหญิงสาวสองสามคนมาคอยอุ่นเตียงให้ และเพิ่งจะเลื่อนขั้นอี้เซอร์ให้เป็นอนุ หลังจากการเดินทางครั้งล่าสุด วันนี้เมื่อได้เห็นว่าหลงเหิงสบายดี เขาก็พลอยโล่งอก แล้วแต่พวกเจ้าจะตัดสินใจ ข้าจะคอยสนับสนุนพวกเจ้าเสมอ แต่ตระกูลซ่งไม่สามารถออกนอกหน้าได้ จำต้องวางตัวเป็นกลาง ซ่งเจียวเย่พยายามจะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาเห็นด้วยกับการตัดสินใจของทั้งสอง แต่ตระกูลซ่งจำเป็นต้องทำตัวเป็นกลาง เพราะเขาไม่อยากให้ตระกูลของตนต้องโดนหางเลขไปด้วย หลงเหิงเข้าใจดีว่าซ่งเจียวเย่หมายถึงอะไร จึงพยักหน้าเป็นการตอบตกลง ซ่งเจียวเย่ไม่จำเป็นต้องรับรู้ถึงแผนการโดยละเอียด เพียงแค่รู้ว่าจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นก็พอแล้ว เขาเข้าใจความตั้งใจของหลงเหิงดี ที่ไม่ได้เรียกร้องขอความช่วยเหลือ นั่นเป็นข้อยืนยันแล้วว่าหลงเหิงตระหนักดีว่าตระกูลซ่งสำคัญต่อซ่งเจียวเย่เพียงใด วันที่ยี่สิบเดือนเก้ามีการประกาศว่าลี่อ๋องสิ้นใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าผู้คนต่างมาเรียงแถวหน้าจวนลี่อ๋องเลยออกไปจนถึงประตูเมืองเพื่อแสดงความอาลัย เป็นวันที่ชุลมุนมากวันหนึ่ง เพราะฮ่องเต้ถึงกลับมาร่วมแสดงความอาลัยต่อขุนนางผู้จงรักภักดีด้วยตนเอง หลังจากชายาลี่สั่งให้บ่าวรับใช้เปิดโลงศพ ฮ่องเต้ก็กอดลงไว้แน่นแล้วร่ำไห้ ซ้ำยังกล่าวอีกว่าบ้านเมืองได้สูญเสียกำลังสำคัญที่สุดคนหนึ่งไป วันที่ยี่สิบสองเดือนเก้า ชายาลี่ประกาศว่านางตั้งครรภ์บุตรของลี่อ๋องผู้ล่วงลับ และจะไม่ออกจากจวนจนกว่าจะให้กำเนิดบุตรคนที่สอง ไปเซียงซิ่วแบกเอวที่ปวดร้าวแทบแตกเป็นสองเสี่ยง พิงหลงเหิงที่ปลอมตัวเป็นองครักษ์ลับ คงเป็นเรื่องยาก หากท่านอ๋องจะกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ได้ตายไปแล้ว ต้องรอดูว่าพวกเขาจะเดินตามแผนแค่ไหน ตอนนี้สู้กุ้ยเฟยคงจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหม นางวางแผนหนีมาได้สองสามวันแล้ว ฮ่องเต้อยากกำจัดนาง สู้ยุ่นจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหันไปซบอกข้าศึก พวกข้าศึกส่งสายลับมาแล้ว และกำลังจะมารับตัวนางไป ท่านอ๋องจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีเจ้าคะ ข้าสัญญากับครอบครัวหมอเทวดาไว้แล้ว ว่าจะนำตัวนางไปให้พวกเขาให้จงได้ ข้าตั้งใจจะทำตามสัญญา เพราะพวกเขาช่วยเราไว้มาก ในเมื่อมีทั้งลั่วอินเจินและหยูขวงคอยสนับสนุนอยู่ เหตุใดเจ้าจึงกังวลว่านางจะทำให้เสียแผนเล่า นางสามารถทำได้นะเจ้าคะ อีกทั้งนางยังหว่านเสน่ห์ได้ดีอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยรูปลักษณ์เช่นนั้น นางยังจะหว่านเสน่ห์ได้อีกหรือ ฮึ ท่านพูดเช่นนี้ หมายความว่าจะไม่รักข้าแล้ว หากวันใดข้าน่าเกลียดขึ้นมางั้นสิ อารมณ์ของไปเซียงซิ่วแปรปรวนง่าย ระหว่างตั้งครรภ์ทำให้นางโมโหง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ราวกับเก็บทุกอย่างมาคิดให้เป็นเรื่องไปเสียหมด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลงเหิงพบว่าตนเองกำลังเดินในดงระเบิด แต่เขากลับแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด ไม่มีทาง เจ้าอ่อนโยน ซ้ำยังจิตใจดีงาม แล้วยังเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องอีกด้วย ความรักของข้าที่มีต่อเจ้าไม่มีทางสูญสลาย แม้เจ้าจะกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ที่สุดในแผ่นดินก็ตาม ต้องอย่างนี้สิ สีหน้าไปเซียงซิ่วเปลี่ยนจากหมองหม่นเป็นสดใสขึ้นในทันที เช่นเดียวกับบรรยากาศรอบตัวพวกเขา แต่หลงเหิงกลับรู้สึกละเหี่ยใจเล็กน้อย เขากลายเป็นคนพูดจาเลี่ยนๆเอาใจเมีย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เขาต้องเสียสติไปแล้วแน่ ไปเซียงซิ่วหาได้สนใจว่าสู้ยุ่นจะอยู่หรือตาย แต่หลังจากอีกฝ่ายสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนมามากมายแล้ว นางสมควรได้รับโทษ อย่างไรก็ตาม ไปเซียงซิ่วก็เหนื่อยอ่อนเกินกว่าที่จะใส่ใจเรื่องนี้ เพราะเด็กในท้องเริ่มสร้างความทรมานให้แก่นาง เขายังไม่ได้เตะหรือทำให้เจ็บปวดแต่อย่างใด แต่กลับดึงพลังงานออกจากตัวนางไปมากมายมหาศาล นางสูญเสียความอยากอาหาร เพราะทุกอย่างแทบจะไร้รสชาติไปเสียหมด ช่วงหลังมานี้ หลงเหิงเคลื่อนไหวตามแผนอย่างลับๆ เขายังคงระวังตัว แม้ว่าฮ่องเต้จะกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของสู้ยุ่น ไปเซียงซิ่วรู้เส้นทางหลบหนีของสู้ยุ่น เพราะอีกฝ่ายพูดเรื่องนี้ให้สาวใช้ที่ไว้ใจฟังต่อหน้าต้นกระบองเพชร สู้ยุ่นอยากจะพาสาวใช้หนีไปด้วย โดยจะปลอมเป็นขันทีออกไป แผนนี้นับว่าเป็นกลยุทธ์ในการหนีขั้นพื้นฐานที่อ่านเจอจากในนิยายทั่วไป ไม่แปลกใจเลยที่สู้ยุ่นจะใช้วิธีนี้ หลังจากที่ไปเซียงซิ่วเล่าให้หลงเหิงฟังแล้ว ชายหนุ่มก็สั่งการคนของเขาบางส่วนที่อยู่ตามชานเมืองให้ขัดขวางการหลบหนี เวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในความรู้สึกของไปเซียงซิ่ว นางชะเง้อคอรอหลงเหิง ทว่ายังไม่ได้รับข่าวความเคลื่อนไหวใดๆ หลงเหิงลงมือจัดการด้วยตัวเอง หลังจากได้รับรายงานว่าข้าศึกส่งพวกที่มีวิชาแก่กล้ามา นางรู้สึกเป็นห่วง เพราะบาดแผลของเขายังไม่หายดี แถมทั้งสามหนุ่ม หลงเหิง หยูขวง และลั่วอวิ๋นเจิน น่าจะเปรียบได้ดั่งน้ำกับน้ำมัน พวกเขาอาจจะตีกันเอง ก่อนที่จะจับตัวสู้ยุ่นก็เป็นได้ สุดท้าย การรอคอยก็สิ้นสุดลง เมื่อพวกผู้ชายกลับมาตอนพลบค่ำ เมื่อได้ยินเสียงดังมาจากนอกห้อง ไปเซียงซิ่วก็รีบสวมรองเท้าและเสื้อคลุม แต่กลับมีร่างใหญ่โตพุ่งมาหา ก่อนที่นางจะถึงประตูเพื่อออกไปต้อนรับพวกเขาด้วยซ้ำ ทว่าร่างนั้นกลับโดนเสยด้วยเท้าเข้ากลางอากาศเสียก่อน ตามมาด้วยเสียงเย็นยะเยือกของหลงเหิงที่ดังแทรกขึ้นมา ไปบ้าที่อื่น อยู่ซูเสียใจอย่างที่สุด เขาจะปรากฏตัวแค่คืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น และในที่สุดก็ได้มาพบกับพี่สาวเสียที แต่กลับไม่สามารถเข้าไปกอดนางได้เลย ฮะ อยู่ซูงั้นหรือ ไปเซียงซิ่วไม่จำเป็นต้องมองด้วยซ้ำ แค่เห็นท่าทางเมื่อครู่ก็บอกได้แล้วว่าเป็นใคร เขาเป็นอะไร แค่มองดูก็รู้ว่าต้องผิดปกติ ลั่วอินเจินเดินเข้ามา โยนร่างหนึ่งลงกับพื้น ราวกับเป็นเพียงกระสอบมันฝรั่งกระสอบหนึ่ง ก่อนจะจ้องหยูซูด้วยความสงสัย โชคร้ายที่ไปเซียงซิ่วยังไม่มีเวลาอธิบาย เพราะนางเพิ่งสังเกตว่าชายทั้งสามนำตัวสู้ยุ่นมาด้วย ใบหน้าหญิงผู้นั้นดูเศร้าสร้อย อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนมองเห็นหน้าตาที่เต็มไปด้วยแผลน่าสยดสยองของนาง ผมเป็นลอนตกระใบหน้าที่มีแต่คราบดินโคลน มือและเท้าทั้งสองข้างถูกมัด ข้างนอกหิมะตกหรือ เปล่า ครอบครัวหมอเทวดาเอาน้ำสาดแล้วรุมทำร้ายนาง หญิงผู้นี้ยืนยันว่าจะมาพบเจ้าก่อนตาย ลั่วอินเจินจ้องไปเซียงซิ่ว เขาเดาไม่ออกเลยว่าทำไมแม่นางผู้นี้จึงอยากเจอชายาลี่อ๋องมากนัก ไปเซียงซิ่วพยักหน้ารับรู้ พวกท่านขอเราอยู่ตามลำพังสักครู่เถอะ หลงเหิงหยิบเชือกเส้นหนาออกมา ปลายข้างหนึ่งพันคอสู้ยุ่น ปลายอีกด้านมัดไว้กับเสา ทำให้นางไม่สามารถหลบหนีไปได้ ไปเซียงซิ่วกวาดตามองทั่วตัวอีกฝ่าย สังเกตเห็นว่านิ้วของสู้ยุ่นแตกเป็นเสี่ยงๆ เล็บแตกจนหลุดออก เลือดจับตัวแข็งเป็นก้อนสีแดงเข้ม ไม่ใช่เพียงแต่นิ้วของนางเท่านั้นที่โดนทรมาน แต่ดูเหมือนว่าไม่มีส่วนไหนบนร่างกายที่ไม่โดนแตะต้อง ไปเซียงซิ่วมองเท้าสู้ยุ่นที่เลือดกำลังไหลซิบ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะนางสวมรองเท้าอยู่ แต่คาดเดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ดีไปกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมือนาง ก่อนที่อยู่ซูจะอาละวาด หลงเหิงก็เข้าไปหยุดเขาไว้ได้ทัน จากนั้นลั่วอินเจินก็เดินตามพวกเขาออกไปด้วยหน้าตางงงวย ถึงสู้ยุ่นจะเป็นศัตรูกับพวกเขามาโดยตลอด แต่หลงเหิงก็ยังทำตามคำขอครั้งสุดท้ายก่อนตายของนาง แต่เพื่อความปลอดภัยของไปเซียงซิ่ว เขาจึงคอยอยู่ด้านนอก แต่ก่อนจะปิดประตู ไปเซียงซิ่วได้ยินหลงเหิงสั่งบ่าว สาดน้ำให้ตื่น จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เออ เอาแบบนี้เลยหรอเจ้าคะ หลังจากพวกผู้ชายออกไปหมดแล้ว ไปเซียงซิ่วจึงนั่งลงเพื่อทบทวนความคิดและเหตุการณ์ทั้งหมด การต่อกรกับสู้ยุ่นในระยะหลังทำให้นางต้องใช้วิธีคิดแบบนางเอก ทำให้นางได้ข้อคิดกับตัวเองว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่ได้อยากเด่นดังในชีวิตนี้ ถึงนางจะมีประสบการณ์แก่กล้าในหลายๆเรื่อง แต่อย่างน้อยชีวิตของนางก็ยังราบเรียบ แต่ความจริงแล้วจะเรียกว่าชีวิตราบเรียบเสียทีเดียวคงไม่ได้ เพราะตอนนี้ถือได้ว่านางเป็นแม่ม่ายไปเสียแล้ว ขณะที่ไปเซียงซิ่วตกอยู่ในภวังค์ความคิด สู้ยุ่นก็ฟื้นขึ้น นางเริ่มครวญครางก่อนจะเรียกสติกลับคืนมาได้ หญิงสาวลืมตาด้วยท่าทางงุนงง แต่เมื่อเห็นไปเซียงซิ่วก็ราวกับได้พลังของตัวเองกลับคืนมา เจ้าเป็นใครกันแน่ ก่อนที่ข้าจะพบเจ้า ทุกอย่างราบรื่นดี แต่หลังจากเจ้าเข้ามาวุ่นวาย ทุกอย่างกลับพังทลาย สู้ยุ่น ข้าไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้เจ้าสูญเสียทุกอย่างในวันนี้ เจ้าแพ้เพราะคุณค่าความเป็นมนุษย์นั้นไม่มีความหมายกับเจ้าเลยต่างหาก ฮึ ทำไมคนอื่นถึงทำได้ แต่ข้าทำไม่ได้เล่า เพราะบางเรื่องในนิยายหรือละครโทรทัศน์มันนำมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ แต่ว่าเจ้าก็ข้ามภพมา ข้าเดาถูกแล้ว เจ้าทำกับคนที่มาจากที่เดียวกันอย่างโหดร้ายขนาดนี้ได้ยังไง สู้ยุ่น เจ้าคิดไปเองแล้ว ถึงข้าจะมาจากที่เดียวกันกับเจ้า แล้วอย่างไรเล่า จากนิสัยเจ้าแล้ว เจ้าจะปราณีข้าด้วยเหตุผลนี้งั้นหรือ แทบจะไม่ต้องเดาก็รู้ได้ว่าเจ้าต้องหาทางกำจัดข้าแน่นอน อย่างตอนที่เมืองหนิง กลยุทธ์ต่างๆคิดขึ้นมา ก็เพื่อทำลายข้าทั้งสิ้น แถมเจ้ายังส่งคนมาลอบสังหารข้าด้วย แน่ละสิ ก็เจ้าช่วยเหลือศัตรูของข้า แต่จากมุมมองของข้า ฝ่ายเจ้าต่างหากที่เป็นศัตรู แล้วหลังจากนั้นเจ้าก็ยังขัดขวางข้า ไม่เห็นแก่ที่เรามาจากภพเดียวกันสักนิด เจ้าเห็นครอบครัวของหมอเหล่านั้นหรือไม่ เห็นไหมว่าพวกเขาโหยหา และอยากเจอกันแค่ไหน เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ ว่าเมียและลูกๆของพวกเขาจะมีชีวิตต่อไปอย่างไร โดยไม่มีสามี ไม่มีพ่อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหนึ่งในเมียของหมอพวกนั้นตกเลือดจนเกือบตาย ตอนที่ได้ยินข่าว เจ้าไม่เคยได้ยินอะไรเลย เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าเจ้ามีตาไว้เพื่อมองแต่ตัวเองเท่านั้น เจ้าสนใจแต่อำนาจและสถานะของตัวเอง เพื่อตัวเองแล้ว เจ้าทำกับเพื่อนมนุษย์ อย่างกับเป็นมดตัวเล็กๆ สำหรับคนใจทรามเช่นเจ้า ผลลัพธ์เช่นนี้ถือว่าเหมาะสมแล้ว หุบปาก แล้วเจ้าล่ะ เจ้าก็แค่ผู้หญิงที่ใช้เสน่ห์ล่อผู้ชายให้มาฆ่าคนแทน ทำตัวใสซื่อบริสุทธิ์ หลบหลังคนอื่น มันต่างกับข้าตรงไหน ข้าไม่เคยให้สามีของข้าสังหารผู้บริสุทธิ์ ข้าไม่เคยให้เขาทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของข้า นั่นแหละที่ต่าง มนุษย์ล้วนเห็นแก่ตัว เจ้าจะบอกว่าเจ้าไม่เห็นแก่ตัวงั้นสิ ข้ายอมรับอย่างไม่อายว่าข้าเห็นแก่ตัว ข้ายินดีจะปกป้องครอบครัวของข้า หากต้องสูญเสียเลือดเนื้อ ข้าก็จะทำ แต่ข้าไม่มีทางจะฆ่าคนมากมาย เพียงเพื่อรักษาใบหน้าตัวเอง ข้าไม่หวังให้เจ้าเข้าใจหรอก เพราะอย่างไรเจ้าก็เป็นเพียงหญิงร่ำรวย เอาแต่ใจที่ไม่เคยเห็นหัวใครเท่านั้น เจ้ารู้จักข้ามาก่อน ใช่หรือไม่ ซูยุ่นพอจะรู้แล้วว่าเหตุใดนางจึงแพ้ คนผู้นี้รู้จักนางมาก่อน เจ้าเป็นใคร ลูกพี่ลูกน้องตัวร้าย มารหัวใจ หรือว่าใหญ่พวกขี้อิจฉา ข้ารู้จักเจ้า ข้าจึงรู้นิสัยของเจ้าดี ข้ารู้ดีว่าเจ้าไม่มีคุณธรรมในใจ จึงไม่เคยคิดจะบอกว่าข้าคือใคร แต่ตอนนี้เจ้าก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เจ้า ซูยุ่นอยากนั่งตัวตรง แต่ทำไม่ได้ ร่างกายนางไร้เรี่ยวแรง การมองเห็นเริ่มเลือนราง บอกมาว่าเจ้าคือใคร เพื่อที่ข้าจะได้ตายตาหลับ ข้าคือคนที่เจ้าดูถูกเหลือเกิน เด็กขายต้นไม้ หลิวหยางหยาง <laughs> เจ้าเองนะหรือ เจ้าต้องการแก้แค้นงั้นหรอ เปล่า ข้าเพียงอยากอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสงบ อย่างโง่ไปหน่อยเลย หลิวหยางหยาง คนข้ามภพไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภพนี้ แล้วจะอยู่อย่างสงบได้ยังไง ไม่เลย ข้าเป็นส่วนหนึ่งของภพนี้ ข้ามีลูก มีสามี ในขณะที่เจ้าไม่มีอะไรเลยทั้งในโลกปัจจุบัน และในยุคโบราณนี้ ไม่ ข้ามีทุกอย่าง ข้า เจ้ามีอะไร คนที่คิดถึงเจ้างั้นหรือ พวกเขาอยู่กับเจ้า ก็เพราะต้องการผลประโยชน์จากเจ้า คนที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้า น่าจะตายไปหมดแล้ว เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีความหมายต่อเจ้าเช่นกัน เพราะฉะนั้น เจ้าจบแล้ว สภาพของสู้ยุ่นตอนนี้คือผลลัพธ์จากการแก้แค้นที่ถูกมอบโดยครอบครัวของท่านหมอ ไปเซียงซิ่วมีความรู้สึกเกลียดชังสู้ยุ่นอยู่บ้าง เพราะไม่ว่าจะในยุคใหม่หรือยุคเก่า สู้ยุ่นคือเหตุแห่งความบอบช้ำทางจิตใจของตน หากไม่แก้แค้น นางก็คงเป็นเทพเซียนแล้ว ดังนั้นอย่าตำหนิเลย หากนางจะกบสู้ยุ่นฝังดินเมื่ออีกฝ่ายล้ม เพราะสู้ยุ่นเองก็ทำคนอื่นเจ็บมาไม่น้อยเหมือนกัน หลิวหยางหยาง ข้าขอแช่งเจ้า ขอให้เจ้าไม่ตายดี ขอให้คนที่เจ้ารักทรยศ ขอให้ลูกชายเจ้าเจอแต่สิ่งเลวร้าย เพี้ย ไปเซียงซิ่วโมโห เดินเข้าไปตบหน้าสู้ยุ่นหนึ่งฉาด ก่อนพูดเสียงเย็น หมดเวลาแช่งแล้ว หรือเจ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจวิเศษ เพียงเพราะข้ามภพมางั้นหรือ หลงเหิง เข้ามาสิ หลงเหิง ข้ารู้ เจ้าอยู่ข้างนอก สู้ยุ่นแหกปากดังลั่น หลงเหิงที่อยู่ด้านนอก รีบเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเห็นไปเซียงซิ่วอยู่ไม่ห่างจากสู้ยุ่น เขาก็รีบดึงตัวนางออกมา ระวังหน่อย นางอาจจะทำร้ายเจ้าได้ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ตอนนี้นาง ก่อนที่ไปเซียงซิ่วจะพูดจบ สู้ยุ่นก็แทรกขึ้นมา หลงเหิง ข้าบอกเจ้าแต่แรกแล้ว เจ้าคิดว่าแม่นี่จะรักเจ้าจริงหรือ นางยังมีอีกชีวิตหนึ่ง นางมาจากที่เดียวกันกับข้า นางจะทิ้งเจ้าไปในไม่ช้า ทิ้งร่างสวยๆนี้ไป นางนี่มันไม่ใช่คนดี นาง เออ เออ กรอบ สู้ยุ่นคอบิดไปอีกทาง ขณะล้มลงบนพื้น โดยไม่รู้เรื่องราว จบคำพูดไว้เพียงเท่านั้น ไปเซียงซิ่วร้องลั่นด้วยความตกใจ อยู่ซูผู้ไร้เดียงสา ก้มมองสู้ยุ่นด้วยท่าทางตื่นตื่น พี่สาว นางต้านแรงข้าไม่ไหว ก็ไม่นะสิ ใครจะรับแรงเจ้าไหวล่ะ ไปเซียงซิ่วยังคงตกใจอยู่ แค่เพียงเสี้ยววินาที ชีวิตหนึ่งก็ดับสลายต่อหน้านาง หลงเหิงลูบหัวไปเซียงซิ่ว แล้วเอ่ยปลอบโยน ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่นี่ ข้าไม่ได้กลัว ข้าแค่รู้สึกว่านางไม่ควรมาที่นี่เลย ไปเซียงซิ่วถอนใจยาว ในยุคสมัยใหม่ ถึงสู้ยุ่นจะนิสัยไม่ดี แต่อย่างน้อยนางก็ไม่ได้ฆ่าใคร สังคมสมัยใหม่ มีกฎหมายและข้อบังคับไว้ คอยกดคนประเภทนี้ แต่เมื่อสู้ยุ่นมาที่นี่ นางก็คิดไปเองว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่น และไม่มีใครเทียบตนได้ ทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้ บางครั้งมนุษย์เราก็ไม่ควรเห็นว่าตัวเองอยู่สูงกว่าผู้อื่นมากนัก นางตายแล้ว ข้าว่าเราไม่ควรเก็บศพนางไว้ ข้าจะเอาไปฝังไว้ที่สุสานที่ไหนสักแห่ง ลั่วอินเจินกล่าว ลั่วอินเจินไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวของใคร จึงตัดสินใจจะเป็นคนนำศพจากไปเอง ทันใดนั้นเอง จู่ๆกระแสน้ำวนสีดำสนิท ก็ปรากฏขึ้นใต้ร่างไร้วิญญาณของสู้ยุ่น โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ลั่วอินเจินสะดุ้ง แล้วรีบกระโดดหลบทันควัน เพราะกลัวว่าอันตรายจะมาถึงตัว ส่วนร่างของสู้ยุ่นที่อยู่บนพื้น กลับจมหายไปในกระแสน้ำวนนั้น ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร สุดท้ายศพของนางก็หายวับไปกับตา ถึงไม่มีใครอยากจะเชื่อสายตาตนเองกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ หลงเหิงมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัม เพราะเขาเองก็รู้สึกว่าคำพูดของสู้ยุ่นนั้นใช่ว่าจะเชื่อไม่ได้เสียทีเดียว โดยเฉพาะส่วนที่พูดถึงไปเซียงซิ่ว เพราะนางเหมือนรู้จักสู้ยุ่นดีกว่าใคร บางทีอาจเป็นอย่างที่สู้ยุ่นบอก ไปเซียงซิ่วมีเรื่องปิดบังบางอย่าง ไปเซียงซิ่วตกใจสุดขีด แต่ก็สงบสติอารมณ์ได้ในไม่ช้า เพิ่งเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่นี้ หากว่าวันหนึ่งนางต้องหายตัวไปแบบนี้บ้าง หลงเหิงจะทำอย่างไร ในกรณีสู้ยุ่นคงมีไม่กี่คนที่นึกถึง แต่ไม่ใช่ไปเซียงซิ่วที่มีลูกชาย มีครอบครัว อีกทั้งทหารตามชายแดนที่เคารพในตัวนาง หลงเหิงกอดไปเซียงซิ่วไว้แน่น จนนางร้องเสียงหลง หญิงสาวมองอีกฝ่ายด้วยความสงสัย ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงออกแรงมากนัก เขากอดนางแน่น จนนางเกือบหายใจไม่ออก
เกิดบ้าอะไรขึ้น ร่างทั้งร่าง อยู่ดีๆหายไปได้อย่างไร
ลั่วอินเจินสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงไปเซียงซิ่วร้อง คนธรรมดาเช่นเขาไหนเลยจะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อย่าพูดเรื่องนี้ให้ใครอื่นรู้ พวกเจ้าไปได้
หลงเหิงโบกมือ แต่มีเพียงลั่วอินเจินเท่านั้นที่ออกไป อยู่ซูกับถอยไปยืนด้านหลัง ถามเสียงอ่อย
พี่สาวจะไม่หายไปใช่ไหม
ไม่หรอก ไปเซียงซิ่วรู้สึกว่าหลงเหิงกอดนางแน่นขึ้นอีกครั้ง ทำให้นางไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องรีบพูดสองคำนั้นขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่าเขากลัวว่านางจะหายตัวไป
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ